อัปเดต ห้า นักเตะ Ajax อัมสเตอร์ดัมที่มีมูลค่าทางตลาดสูงสุด ในฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับ ห้า นักเตะของ Ajax ที่มีมูลค่าสูงที่สุดในปัจจุบันกันครับ อันดับ หนึ่ง ไบรอัน บรอบบี้กองหน้าอนาคตไกลชาวเนเธอร์แลนด์วัย ยี่สิบสอง ปีมีมูลค่าปัจจุบันอยู่ที่ สามสิบ ล้านยูโร กองหน้าตัวเป้าสมัยใหม่ที่มีความเร็วความคล่องตัวและทักษะในการจบสกอร์ที่ยอดเยี่ยม อันดับ สอง จอเรนฮาโตแบ็กซ้ายดาวรุ่งชาวเนเธอร์แลนด์วัย สิบแปด ปีมีมูลค่าปัจจุบันอยู่ที่ สามสิบ ล้านยูโร เขาเป็นนักเตะอเนกประสงค์ที่สามารถเล่นได้หลายตำแหน่งทั้งกองหลังและปีกซ้าย นอกจากนี้เขายังมีการสร้างสรรค์เกมได้อย่างยอดเยี่ยม อันดับ สาม โจซิปซูตาโลกองหลังชาวโครเอเชียวัย ยี่สิบสี่ ปีมีมูลค่าปัจจุบันอยู่ที่ สิบแปด ล้านยูโร เขาเป็นเซนเตอร์แบ็กแบบคลาสสิกที่เน้นความแข็งแกร่ง ทางกายภาพ และการอ่านเกมได้อย่างยอดเยี่ยม อันดับ สี่ เคนเนตเทเลอร์กองกลางชาวเนเธอร์แลนด์วัย ยี่สิบสอง ปีมีมูลค่าปัจจุบันอยู่ที่ สิบหก ล้านยูโร เขาเป็นกองกลางที่สมบูรณ์แบบมีความสามารถในการทำทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นการสร้างสรรค์เกม การเข้าปะทะหรือการทำลายเกมของคู่แข่ง อันดับ ห้า มิก้ากอตปีกซ้ายดาวรุ่งชาวเบลเยียมวัย สิบเก้า ปีมีมูลค่าปัจจุบันอยู่ที่ สิบ ล้านยูโร เขาสามารถเล่นได้หลากหลายตำแหน่งไม่ว่าจะเป็นปีกซ้ายปีกขวาหรือกองหน้าตัวต่ำ ทำให้เขาเป็นนักเตะที่ยืดหยุ่นต่อทีม หากคุณชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ